สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 12 ตุลาคม 2568 ครับ แจ้งข่าว การยืนยันสิทธิ์เพื่อรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อันนี้ เป็นข่าวสำหรับ คนที่ ยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ และมีข่าวออกมาแล้วว่าให้ไปยืนยันสิทธิ์เพื่อที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ชมและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ การยืนยันสิทธิ์เพื่อรับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือการลงทะเบียน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปีงบประมาณ 2570 สำหรับผู้สูงอายุรายใหม่ ที่เกิดระหว่างวันที่ 2 กันยายน 2509 ถึง 1 กันยายน 2510 ก็คือผู้เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2510 นั่นแหละครับ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ถึงเดือนกันยายน 2569 ถ้าเป็นชาวกรุงเทพมหานครก็ที่สำนักงานเขต นะครับ มีทะเบียนบ้านอยู่ ในเขตไหนก็ไปสำนักงานเขตนั้นนะครับถ้าเป็นกรุงเทพนะครับถ้าเป็นผู้สูงอายุชาวต่างจังหวัด มีชื่ออยู่ในเขตอบต.ไหนก็ไปอบต.นั้น มีชื่อในทะเบียนบ้านอยู่ในเขตเทศบาลไหนก็ไปเทศบาลนั้นนะครับคุณสมบัตินะครับต้องมีชื่อในทะเบียนบ้าน แล้วก็พร้อมเอกสารยืนยันสิทธิ์นะครับ คุณสมบัติครับ มีสัญชาติไทย มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ และเกิดก่อน 2 กันยายน 2510 คือจะมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ ใน เดือนกันยายน 2569 นะครับ เป็นต้นไปนะครับ ก็ นี่แหละคือกลุ่มที่จะต้องไปยืนยันสิทธิ์ แล้วก็ขณะนี้ไม่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการอื่นจากรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เอกสารที่ใช้บัตรประจำตัวประชาชน ถ่ายสำเนาถ่ายเอกสารด้วยนะครับลงชื่อสำเนาถูกต้องด้วยเอาใบจริงไปด้วยทะเบียนบ้านฉบับจริงไปด้วยแล้วก็ถ่ายเอกสารด้วยลงชื่อสำเนาถูกต้องด้วยสมุดบัญชีธนาคารนะครับ เป็นบัญชีออมทรัพย์ของเรานี่แหละ ที่จะใช้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ กรณีมอบอำนาจ ให้บุคคลอื่นไปยืนยันสิทธิ์แทนก็มีหนังสือมอบอำนาจนะครับซึ่งหนังสือมอบอำนาจก็ขอได้จากอบต.หรือเทศบาลนะครับ พร้อมลงชื่อผู้รับมอบอำนาจลงชื่อผู้มอบอำนาจแล้วก็ลงชื่อพยาน2คน และบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็มีเอกสารของผู้ที่จะขอรับเงินผู้สูงอายุก็บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านบัญชีธนาคารนะครับ ขั้นตอนนะครับ ตรวจสอบคุณสมบัติตนเองนะครับ จากนั้นเดินทางไปยังหน่วยงานท้องถิ่นที่ตนเองมีชื่อในทะเบียนบ้านถ้าเป็นกรุงเทพก็สำนักงานเขตถ้าเป็น ท่าน พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ในเขตอบตใดก็ไปอบตนั้น ถ้าอยู่เทศบาลใดก็ ไปเทศบาลนั้นนะครับ ยื่นคำขอพร้อมเอกสารประกอบนะครับ แบบฟอร์มสำหรับกรอกรายละเอียดจะอยู่ที่อบตหรือเทศบาลนะครับ กรณีไม่สะดวกเดินทางสามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปทำการแทนได้ ทีนี้การลงทะเบียนเพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นการลงทะเบียนเพียงครั้งเดียวนะครับ ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตลอดไปการลงทะเบียนไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เอาละครับฟังสรุปอีกครั้งนะครับฟังสรุปอีกครั้ง ก็คือ คนที่จะไปยืนยันสิทธิ์เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2570 ก็คือจะได้รับเบี้ยยังชีพครั้งแรกในปีงบประมาณ 2570 นั่นแหละครับและต่อไป ก็จะได้รับทุกเดือนตลอดไปนะครับก็คือผู้เกิด ก่อนวันที่ 2 กันยายน 2510 นะครับ ก็ถ้าไล่เป็นเดือนเกิดก็คือ ไล่เป็นเดือนเกิดก็คือเกิดวันที่ 2 กันยายน 2509 นะครับถึง 30 กันยายน 2509 นี่เดือนที่ 1 คนที่เกิดในกลุ่มเดือนนี้นะครับอย่าลืมไปยืนยันสิทธิ์นะครับเกิด 2 ถึง 30 กันยายน 2509 นะครับ เกิดเดือนตุลาคม 2509 ทั้งเดือน เกิดเดือนพฤศจิกายน 2509 เดือนธันวาคม 2509 มกราคม 2510 กุมภาพันธ์ 2510 มีนาคม 2510 เมษายน 2510 พฤษภาคม 2510 มิถุนายน 2510 กรกฎาคม 2510 สิงหาคม 2510 กันยายน 2510 เฉพาะวันที่ 1 กันยายนนะครับ 2510 ส่วนคนเกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2510 เป็นต้นไปยังไม่ต้องไปยืนยันสิทธิ์นะครับขอให้ไปยืนยันสิทธิ์ ปีหน้าครับ ทีนี้การยืนยันสิทธิ์ก็ไปที่อบตหรือเทศบาลตามภูมิลำเนาตามเอกสารที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้ครับขอให้ยืนยันสิทธิ์ช่วงแรกในเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน 2 เดือนนี้ก่อนนะครับไปยืนยันสิทธิ์ ในวันและเวลาราชการนะครับ เดือนธันวาคมเขาก็จะหยุด ทีนี้ ต่อไปครับ เมื่อหยุดเดือนธันวาคมแล้วถ้าหากว่าตุลากับพฤศจิกายนใครยังไม่ไปยืนยันสิทธิ์เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับก็สามารถไปยืนยันสิทธิ์ได้อีกในเดือนมกราคม 69 จนถึงสิ้นเดือนกันยายน 69 โดยจะต้องไปในวันทำการนะครับ ทีนี้ เมื่อยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเมื่อใด ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนถัดจากเดือนที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ครับ เช่นใครที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนกันยายน 2569 ก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนตุลาคม 2569 หลังจากนั้นก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนนะครับ หรือคนที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนตุลาคม 2519 เดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพก็คือเดือนพฤศจิกายน 2569 ทำนองนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะได้รับทุกเดือน การได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครั้งแรกในเดือนตุลาคม 69 อันนี้หมายถึงช่วงที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนแรกนะครับ ในช่วงเดือนตุลาคม 69 จนถึงไม่เกิน กันยายน 2570 นี่ อันนี้เขาเรียกว่าได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครั้งแรกในปีงบประมาณ 2570 หลังจากนั้นก็จะได้รับทุกเดือน นี่แหละกลุ่มนี้แหละครับจะต้องไปยืนยันสิทธิ์ กลุ่มที่จะต้องไปยืนยันสิทธิ์ที่อบต.หรือเทศบาลนะครับ คือคนเกิดก่อน 2 กันยายน 2510 นะครับ อันนี้ก็อย่าลืมบอกกันต่อๆไปนะครับสำหรับคนที่ดูที่ชม คลิปนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมบอกคนที่ เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2510 นะครับ หรือคนที่เกิดระหว่าง วันที่ 2 กันยายน 2509 ถึง 1 กันยายน 2510 ใครเกิดช่วง 12 เดือนนี้ครับ คือกันยายน 2509 2 กันยายน 2509 นะครับ จนถึง 30 กันยายน 2509 นี่ แล้วก็เกิดตุลาพฤศจิกาธันวา 2509 แล้วก็มกรา 2510 จนถึงวันที่ 1 กันยายน 2510 นี่นะครับ ใครเกิดในช่วงนี้ เกิด 2 กันยายน 2509 จนถึง 1 กันยายน 2510 ใครเกิดในช่วง 12 เดือนนี้ บอกกันด้วยนะครับ ให้ไปยืนยันสิทธิ์ที่อบต.หรือเทศบาลเพื่อรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จึงจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งเขาจะจ่ายครั้งแรกในปีงบประมาณ 2570 จะได้เดือนแรกนะครับในช่วงนั้น และหลังจากนั้นก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนนะครับ ส่วนใครไม่ไปยืนยันสิทธิ์ก็จะไม่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ นอกจากนั้นนะครับ คนที่จะไปยืนยันสิทธิ์ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นอกจากกลุ่มนี้ก็ยังมี คนที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้ว แต่ย้ายภูมิลำเนาออกจากอบต.เดิมที่เคยอยู่ ย้ายบ้านเลขที่ใหม่ไปอยู่เขตอบต.ใหม่ทำนองนี้ครับ หรือย้ายบ้านเลขที่ใหม่ไปอยู่เทศบาลแห่งอื่น เคยอยู่ในเขตอบต.ก็ย้ายไปอยู่เทศบาลประมาณนี้ บ้านเลขที่ไปอยู่ในเขตเทศบาล หรืออยู่ในเขตเทศบาลแห่งหนึ่ง ก็ย้ายไปอยู่บ้านเลขที่อีก บ้านเลขที่หนึ่งในเขตเทศบาลแห่งใหม่ อันนี้ก็ต้องไปยืนยันสิทธิ์เพื่อรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณอบต.หรือเทศบาลแห่งใหม่ ตามที่ย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่ใหม่ด้วยนะครับ จึงจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ อันนี้ก็มาแจ้งข่าวให้กับ เรื่องของการยืนยันสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ 12 ตุลาคม 2568 ก็นำมาบอกมากล่าวท่านผู้ชมทางบ้านไว้ครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับ สวัสดีครับ